ได้ฮังต่อมาเลยเว้ยมื้อนี้ โอ้ย ฮังน้อยใช่ปะ กูไปส่งฮังใหญ่มาเนี่ย
โรงเรียนนะ
โรงเรียน เฮ้ย เดี๋ยว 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 เงินไปกินโรงเรียนแล้วบ่ เอ้า 20 บาทแล้วพอแล้ว
บ่เอาดอก มีอยู่
มีอยู่ ไปเฮ็ดหยังมา ใส่กูเบิ่งดู ใส่เงินกินโรงเรียนมึงหั่น แม่นหยัง มึงคือมีเงิน มึงเอาเงินมาไส
เงินข่อยเนาะ
มึงจะเอาเงินมาแต่ไส สาก็อยู่ ป.2 นึง ฮะ กูจะไปถามคุณครู
ถามคุณครูหยัง
เอามาแต่ไสเงินนี่
เอาเงินไปเข้าธนาคารนั่นเลย
มึงเอาเงินกูเข้าธนาคาร ฮะ โอ้ย บักคูณหน้ามึงเอ้ย กูสิมีเฮือนซะอยู่บัดนี้ เอาเฮือนกูไปจำนองแล้ว เอ้ย จำนองผู้ใด ไปเอามานี่ ผู้ใด เจเล่ โอ้ มึงนี่เนาะ เจเล่เต็นท์มังกรเขาบ่ เดี๋ยวไปคืนลาวเด้อบัดนี้เด้อ ไปโรงเรียน เอาอีกบ่นี่ฮังต่อนี่ โอ้ ผู้ใดมีฮังต่อเอามาให้นี่เด้อ จัดการบักอันนี้ก่อน โคตรได้เลยนี่